ในช่วง Show case วันนี้เรามาชมแผนในครึ่งหลัง ที่โค้ชแขกวางไว้ในเกมที่พบกับโรงเรียนศึกษานารี โค้ชแขกจะเน้นแผนการเล่นเพื่อทำประตูให้ได้ในจังหวะสุดท้าย เรามาดูกันนะครับว่าโค้ชแขกเขาจะวางแผนอย่างไร ไปชมกันครับ
บอลมันเคลื่อนอย่าให้คนเคลื่อนคนเคลื่อนพวกเองเหนื่อยฮะ กลางระหว่างเกมอ่ะฮะช่วงเวลา ส่วนกลางระหว่างเกมประมาณนาทีที่10นาทีที่20อ่ะฮะพวกเองเหนื่อยแล้วฮะเพราะเล่นบอลฮะเอาบอลพาไปกับตัวฮะ ให้บอลเคลื่อนดิอย่าให้คนเคลื่อนดิ โอเคดีแล้วฮะดีแล้วฮะแต่จังหวะที่จบสกอร์ให้เรามีโอกาสจบแต่ทำไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะ เราคุมเกมอยู่เรา cover เกมอยู่ฮะ cover เกมยังไง cover เกมด้านข้างเลย นะแนวกว้างไว้ก่อนเลย ฮะดูด้วยเอ้ยดูด้วยแนวกว้างถ่ายออกไปเลยฮะแนวลึกเลยแนวลึกถ้าจ่ายไปพลิกได้เป็นไงฮะถ้า turn ได้โอเคสนับสนุนเลยจี้เข้าไปฮะออกด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาแล้วจบด้วยการยิงเอ้ยแต่ถ้า turn ไม่ได้เป็นไงไอ้ฟุกไอ้โดน turn ไม่ได้เป็นไง ฮะทำชิ่งเอ้ย4-5 ลูกตรงนี้เองทำชิ่งกันเนี่ยฮะจบด้วยการยิงฮะแต่จังหวะสุดท้ายเอ้ย จังหวะสุดท้ายไอ้ฟุกฮะจี้จี้จี้ไปทำชิ่งฮะ จังหวะสุดท้ายเอ้ยนี่ไง ฟุก แป จังหวะสุดท้ายทำชิ่งปังปังปังหน้าประตูเลือกเอาเลยเลือกทางเอาเลย หนึ่งเนี่ยด้านข้างมุมใดมุมหนึ่งของประตูไม่ต้องใช้อารมณ์ไม่อัดเต็มข้อฮะ ไอ้ทางเลือกที่หนึ่งเป็นไง ฮะถ้าตัดเข้าไปด้านในหน้ากรอบเขตโทษเป็นไง ฮะทำอะไร ทำชิ่งไก่โดนอันที่สองอะไร ฮะอันที่สองจบเองอันที่สามเป็นไง ตัว overlap ฮะจ่ายเข้าไปฮะยัดเข้าไปฮะคิวมันยืดออกแล้วเพราะนั้นเปิดพื้นที่เนี่ยมันตามอยู่ ฮะเซนเตอร์เขาอยู่ตรงนี้นี่มันมีพื้นที่ว่างตรงนี้ฮะ จี้เข้าไปดิ ฮะไอตัวนี้ตัวกลางเขายังไม่มาเลยฮะถ้าตัวกลางมาเมื่อไหร่ถ้าตัวกลางมาอยู่ที่ตรงนี้เมื่อไหร่เขาปิดตรงนี้แล้ว เขาปิดตรงช่องว่างตรงนี้แล้ว มึงก็ให้ติวไปแค่นั้นแล้ววิ่งตรงนะวิ่งตรงไป นี่เลยไอ้บอลได้บอลที่นี่นะถ้ามันตามเป็นไงถ้ามันตามเอง เป็นไงพื้นที่ตรงนี้ก็เปิดไอ้ติวก็ตัดเข้าไปได้บอลปุ๊บนะ pitching คือหลังไอ้เขาเรียกบอล pitching บอลมันเคลื่อนอย่าให้คนเคลื่อนคนเคลื่อนพวกเองเหนื่อยฮะกลางระหว่างเกมอ่ะฮะช่วงเวลา ส่วนกลางระหว่างเกมประมาณนาทีที่10นาทีที่20อ่ะฮะพวกเองเหนื่อยแล้วฮะเพราะเล่นบอลฮะเอาบอลพาไปกับตัวฮะ ให้บอลเคลื่อนดิอย่าให้คนเคลื่อนดิ ไปแล้วไปเร็วกว้าง อะไรเท่ง สวย เปลี่ยนบอกให้มันเร็วๆหน่อยไอ้เหี้ย พุ่งไปดิพุ่งไปดิพุ่งไปดิ ไปก่อนเบียร์กลับไปก่อน กลับไปก่อนกลับไปก่อนใจเย็นเลย ตัดแบ็ค โอ้ ยิง โอ้โห ยินดีกับชัยชนะก่อนตบมือก่อน อ่ะโอเค อ่ะในเรื่องของในเกมเราเล่นตอนวันนี้เราเล่น จังหวะเรื่องของการจบสกอร์ฮะเรายังมีปัญหาอยู่ตรงนั้นฮะปัญหาที่เราจะแก้ฮะเอายาขมก่อนฮะปัญหาที่เราจะแก้ก็คือ เรื่องฮะจบสกอร์ฮะด้านข้างฮะ ทางเลือกการตัดสินใจทางเลือกเลยจะยัดเข้าไปหรือว่าจะ cut back ฮะตรงนี้ริมเส้นฮะแล้วก็หน้าประตู ฮะต้องหาพื้นที่ฮะที่จะเข้าทำฮะส่วนไอ้ ด้านข้างริมเส้นในปีกกับแบ็คฮะพยายามฝึกเรื่องการตัดสินใจฮะมองทางเลือกที่มันได้เปรียบคู่ต่อสู้ฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปแก้ไขฮะทางเลือกแล้วก็ปัญหาที่สองไอ้เกมรับฮะเราเสียบอลแดนหน้าเราไม่ไล่กลับคืนมาเลยฮะแต่เวลาเราซ้อมเราทำ ฮะเสียบอลแล้วยังคุณกลับมาที่เดิมฮะแต่เวลาในสนามยังทำไม่ได้เพราะนั้นมันยังไม่ชำนาญเดี๋ยวเรากลับไปแก้ไข ฮะวันนี้ ฮะ ขนมบ้างนะขนมนะ ขนมหวานแล้วอ่ะวันนี้เล่นดีเพราะว่าเราเล่นทางลึกกันทำชิ่งหน้าประตูอ่ะอันนี้เยี่ยมมากวันนี้ อ่ะแล้วก็อ่ะเรื่องของที่บอกเลยอันสุดท้ายเอ้ยกล้าเล่นมั่นใจเอ้ยหน้าประตูเรากล้าเล่นอ่ะเรากล้าเลี้ยงเรากล้าที่จะทำชิ่งเรากล้าที่จะยิงประตูฮะตรงนี้ความมั่นใจฮะประสบความสำเร็จ วันนี้ก็ตามแผนเราก็คือเราเน้นให้เป้าหมายคือหนึ่งแนวลึกก่อนนะทำประตูเกมลุกเนี่ยคือแนวลึกก่อนก็คือหน้าประตูทำชิ่งหรือว่าอะไร พวกน้องๆเขา เข้าใจแล้วก็ได้ตามคอนเซ็ปต์นะครับแล้วก็อันที่สองคือถ้าแนวลึกไม่ได้เนี่ยเราให้เล่นแนวกว้างแล้วตัดเข้าไปที่ด้านริมเส้นแล้วเปิดคอร์สเข้าไปทำประตูนะตรงนี้ยังมีปัญหาจังหวะที่เราเล่นวันนี้ก็คือปัญหาก็คือ เราชิงจังหวะด้านข้างได้มากแต่จังหวะจบเรายังไม่ได้เพราะนั้นก็คือ หลังจากนี้ไปตอนช่วงพักก่อนที่จะแข่งนัดต่อไปเนี่ยเราก็ต้อง เตรียมพร้อมซ้อมแก้ไขให้เต็มที่ครับเรื่องการครอบครองบอล ก็เปอร์เซ็นต์ เยี่ยมเลยครับก็อยู่ในประมาณ 80-90% เพราะฉะนั้นเขาคุมเกมได้เขามีความนิ่งแล้วเหลือแค่อีกอันนึงปัญหาอันสุดท้ายก็คือเกมรับเมื่อเสียบอลแดนหน้าต้องรีบไล่อย่างนี้เราก็ต้องกลับไปแก้ไขดังนั้นแต่คือเขา ตอนซ้อมเนี่ยในระหว่างการซ้อมเนี่ย เรื่องของเกมรับเขาเนี่ยเวลาซ้อมเขาทำได้แต่ตอนแข่งยังทำไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องฝึกให้ชำนาญมากกว่านี้